เอาแล้วล่ะฮะ PUBG Mobile จะมีการประกาศกฎการลงโทษของผู้เล่นครั้งใหญ่ที่ไม่เคยประกาศที่ไหนมาก่อนสำหรับผู้เล่นที่ทำผิดกฎในแคมเปญ PUBG Mobile Ban Pan Anti Cheat Week ผ่านบนเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของ PUBG Mobile ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้ฮะ โดยวันนี้ผมจะมานำเสนอข้อมูลของกฎและการลงโทษของผู้เล่นที่ละเมิดกฎหน้าที่ของผู้ตรวจสอบแฮกมีอะไรบ้าง และวิธีการป้องกันการโดนแฮก ไอ ดี จะต้องทำยังไงไปรับชมมาพร้อมกันได้เลยฮะ ขอย้ำนะครับข้อมูลแต่ละหัวข้อสำคัญมากๆเลยนะฮะผม โดยในส่วนแรกที่ผมจะบอกเลยก็คือการลงโทษของผู้เล่นที่ละเมิดกฎภายในเกมนั่นเองฮะ ผมจะยกตัวอย่างมาให้ดูตามประสบการณ์ที่เคยเจอนะฮะเพื่อเป็นการย้ำเตือนเพื่อนๆว่าห้ามทำเลยหนึ่งที่ผมเจอมาหลักๆประจำเลยคือการใช้โปรแกรมโกงหรือซอฟต์แวร์บุคคลที่ สาม จะมีโทษแบนบัญชีถึง สิบ ปีนะฮะและอีกหนึ่งกฎที่ผมเจอจงใจใช้ประโยชน์จากบั๊กภายในเกมก็จะมีโทษแบนบัญชีถึง หนึ่ง ปีเลยทีเดียวครับผมนอกจากนี้แล้วนั้นทาง PUBG ก็ยังมีระบบลงโทษ mute ของผู้เล่นที่จงใจทำลายสภาพแวดล้อมภายในเกมอีกด้วยฮะน่าจะมีผู้เล่นหลายคนเลยนะฮะที่ยังไม่รู้ว่ามีกฎการลงโทษนี้อยู่ด้วย ผมจะยกตัวอย่างที่ผมเคยเจอมาให้ทุกคนได้ดูนะฮะหนึ่งเลยคือการโพสต์เนื้อหาที่เกี่ยวกับความรุนแรงหรือใช้ภาษาสุดโต่งจะลงโทษด้วยการปิดกั้นการใช้ข้อความหรือไมโครโฟนถึง เจ็ด วัน และใช้อวตารรูปภาพที่ไม่เหมาะสมจะมีโทษแบนการเข้าร่วมจัดอันดับ rank ถึง เจ็ด วันเลยฮะเห็นแบบนี้ต้องระวังกันให้ดีนะครับผมถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ไม่อยากพลาดที่จะเก็บ rank ไปนะฮะและในส่วนต่อไปนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับระบบผู้ตรวจสอบผู้ตรวจสอบจะตรวจสอบผู้เล่นที่ละเมิดกฎเกมด้วยวิดีโอของระบบเกม PUBG Mobile มาดูกันฮะว่ามีหลักการทำงานยังไงบ้าง แล้วผู้ตรวจสอบมีหน้าที่อะไรบ้างไปดูกันฮะโดยจะเป็นการตรวจสอบโดยให้ผู้ตรวจสอบแต่ละคนดูวิดีโอการเล่นของผู้เล่นที่น่าสงสัยโดยการสังเกตอย่างใกล้ชิดทั้งท่าทางเสียงและตำแหน่งของผู้เล่นที่น่าสงสัยในคลิปถ้าผิดสังเกตผู้ตรวจสอบก็จะทำการโหวตว่าละเมิดจริงนั่นเองฮะหากคะแนนการโหวตของผู้ตรวจสอบไม่สามารถสรุปข้อเท็จจริงได้ก็จะถูกส่งต่อไปยังผู้ตรวจสอบที่มีอันดับสูงกว่าในการตรวจสอบที่สูงกว่านั่นเองฮะทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ต้องกลัวเลยว่าระบบที่ตัดสินโทษของผู้เล่นจะไม่ถูกต้องและไม่แม่นยำนะฮะเพราะในปี สองพันยี่สิบสาม เนี้ยทาง PUBG ก็ได้ยกระดับกฎเกณฑ์ในการสมัครเป็นผู้ตรวจสอบมากมายเพื่อความตัดสินที่เป็นธรรมเสริมความมั่นใจให้แก่ผู้เล่นโดยทาง PUBG Mobile จะให้สิทธิ์ในการโหวตตามความแม่นยำในการตรวจสอบของผู้ตรวจสอบตามอันดับแต่ละ rank ยิ่ง rank สูงคะแนนโหวตก็จะมีน้ำหนักมากกว่านั่นเองฮะในส่วนสุดท้ายนะฮะจะเป็นวิธีการป้องกันการแฮ็กบัญชีของผู้เล่นจากการโดนแฮ็กเพื่อไม่ให้เพื่อนๆต้องโดนแฮ็ก ไอ ดี นั่นเองฮะหลักๆที่ห้ามทำเลยก็คือ หนึ่ง อย่าเปิดโฆษณาที่โพสต์จากแหล่งที่มาที่ไม่น่าเชื่อถือบนโซเชียลมีเดียเด็ดขาด สอง การเปิดใช้งานการตรวจสอบ สอง ขั้นตอน และหากทุกคนพบว่าบัญชีถูกขโมยให้ใช้ฟีเจอร์การยกเลิกการเชื่อมโยงบัญชีในระบบบริการลูกค้าเพื่อส่งเรื่องเข้าสู่ระบบได้เลยฮะเป็นยังไงกันบ้างฮะกับข้อมูลต่างๆที่ PUBG ได้ปล่อยมาเป็นอะไรที่น่าทึ่งสุดๆเลยใช่ไหมล่ะและก่อนจะจากกันไปทุกคนก็สามารถเข้าร่วม quiz เพื่อส่งเสริมการรับรู้เกี่ยวกับปัญหาด้านความปลอดภัยในเกมได้ตรงนี้เลยฮะคำตอบใน quiz นี้ผมก็เอามาจากประกาศ Official ของเกม PUBG Mobile ที่ผมเพิ่งให้ดูไปนั่นแหละฮะทุกคนสามารถเข้าไปอ่านกันได้นะครับและหากเพื่อนๆทำแบบสอบถามเสร็จแล้วทุกคนก็มีโอกาสได้รับคูปองจากกล่องอุปกรณ์และการป้องกันระดับการจัดอันดับหลังจากทำแบบสอบถามเสร็จแล้วอีกด้วยฮะอย่าลืมมาทำแบบสอบถามกันเยอะๆนะครับเพื่อชุมชนสังคม PUBG ที่ดีกันฮะอยากจะให้เพื่อนๆทุกคนเคารพกฎกติกาไม่ใช้โปรแกรมโกงไม่ใช้บั๊กเพื่อให้สังคมเกมน่าอยู่ขึ้นนะฮะผมแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายครับ